นะครับ QC Tool ตัวที่สองนะครับเป็นกราฟนะครับกราฟเนาะซึ่งเราสามารถที่จะใช้ข้อมูลจาก check sheet นะครับที่เรามีการบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับเอามาทำเป็นกราฟนะครับนะครับเพื่อที่จะดูข้อมูลนะครับที่มันเป็นอาจจะเป็นสัดส่วนเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะครับนะ ข้อดีของกราฟคืออะไรฮะนะกราฟนะฮะเป็นแผนภาพที่แสดงถึงตัวเลขหรือข้อมูลทางสถิตินะฮะที่ใช้เมื่อต้องการนำข้อนำเสนอข้อมูลต่างๆนะครับและใช้เนื้อเพื่อการวิเคราะห์นะครับนะกราฟมันเหมาะสำหรับงานที่นะฮะสมมุติเรามีการตรวจงานนะครับตัวเลขเยอะแยะมากมายนะครับเอานะหรือจาก check sheet เมื่อกี้นะฮะที่เรามีการตรวจในเรื่องของ defect เนาะจำนวนเราก็จะเราก็จะได้จำนวนมานะครับทีนี้เราก็ อยากจะเอามาเอาข้อมูลตรงนั้นมาครับมาอาจจะมาหาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับหรืออาจจะมาแบ่งนะฮะเป็นกราฟแท่งทำเป็นกราฟแท่งทำเป็นกราฟพายก็ได้นะครับ นะ กราฟนะฮะเราจะใช้นะครับเมื่อเพื่อต้องการที่จะอธิบายจำนวนของเสียผลการผลิตยอดขายเป็นต้นนะฮะหรือใช้เพื่อการวิเคราะห์เช่นวิเคราะห์ข้อมูลในอดีตเทียบกับปัจจุบันนะอย่างข้อที่สองเนี่ยนะส่วนใหญ่กราฟที่เราใช้เนาะเราก็จะใช้ในข้อที่สองกันเยอะนะครับ ข้อสองคืออะไร ใช้นะวิเคราะห์เปรียบเทียบเนาะเปรียบเทียบ นะปัจจุบันกับอดีตนะครับเนาะ เดือนนี้กับเดือนที่แล้วเออนะครับเปรียบเทียบเนาะ นะครับหรือใช้สำหรับในเรื่องของการควบคุมการวางแผนต่างๆนะครับนะโอเคทีนี้นะครับ รูปแบบของกราฟนะครับไม่ว่าจะใช้เพื่อเป็นการเปรียบเทียบผลระหว่างปัจจุบันกับอดีตหรือเพื่อแสดงในเรื่องของไอ้ข้อมูลนะจำนวนอัตราของเสียโปรทรงเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะครับข้อที่สามนะ ดูเรื่องของอัตราของเสียจำนวนเปอร์เซ็นต์ต่างๆนั่นนู่นนี่นะครับนะเราสามารถที่จะเลือกแบบเลือกรูปแบบของกราฟได้หลายรูปแบบนะครับนะมาดูนะครับว่า รูปแบบของกราฟนะครับที่นะนิยมใช้กันนะครับมันมีกี่รูปแบบนะครับ นะโดยปกตินะฮะกราฟนะที่นะฮะเราใช้ใช้กันนะครับก็จะมีหนึ่งกราฟแท่ง สองกราฟเส้น สามกราฟเรดาร์นะครับ สี่กราฟวงกลม และก็ห้ากราฟเข็มขัดนะครับนะมีตัวแปลกๆด้วยนะกราฟเข็มขัดนะครับ อ่ะ นะครับซึ่งทั้งห้ารูปแบบนี้นะครับนะครับก็จะมีวัตถุประสงค์ที่ใช้แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นกราฟแท่งนะครับเราใช้เพื่ออะไรฮะนะกราฟแท่งนะครับ วัตถุประสงค์ของกราฟแท่งนะครับเพื่อเปรียบเทียบนะตรงนี้นะกราฟแท่งเนี่ยเป็นกราฟที่เราจะใช้กันบ่อยสุดเลยนะเพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างนะครับทางด้านปริมาณ อาจจะเปรียบเทียบนะครับ line A line B line C หรือเปรียบเทียบข้อมูลของเดือนนี้กับเดือนที่แล้วนะครับใช้เพื่อการเปรียบเทียบเนาะส่วนใหญ่เราเราก็จะใช้กราฟแท่งเปรียบเทียบเลยนะข้อมูลของเสียเดือนนี้กับเดือนที่แล้วนะครับมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับนะหรือเปรียบเทียบปริมาณของเสียที่เกิดขึ้นในลาย line A line B line C line D แต่ละ line นะครับนะเกิดของเสียเกิดขึ้นเท่าไหร่นะใช้เพื่อการเปรียบเทียบนะครับ นะ สองครับกราฟเส้นนะอ่ะกราฟเส้นดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อเวลาหรือสถานการณ์เมื่อเวลานะหรือสถานการณ์เปลี่ยนครับนะกราฟเส้นก็จะคล้ายๆกับ control chart นะครับนะดูดูแนวโน้มของกระบวนการดูแนวโน้มของข้อมูลนะครับ นะดูความสูงต่ำของข้อมูลนะครับว่านะครับ ข้อมูลนะ นะณเวลานั้นๆครับมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับนะก็กราฟเส้นถ้าถ้าเราเห็นกันโดยทั่วไปก็คืออะไรฮะ นะตลาดหุ้นใช่ไหมฮะตลาดหุ้นนะหรือท่านใดที่เทรดนะครับนะท่านใดที่เป็น เป็น นิยมเรื่องของการเทรดนะครับนะก่อนที่เราจะเทรดเราก็ต้องเข้าเข้าไปดูนะดูกราฟเส้นก่อนนะครับว่าณตอนนี้นะครับมันติดบวกนะเป็นเขียวหรือมันแดงนะครับนะบางทีมันเขียวเขียวอยู่กดซื้อตึ้งนะครับติดแดงนะตอนนี้เนาะดังนั้นกราฟเส้นก็จะใช้บ่อยในส่วนของตลาดหุ้นนะครับดู ดูดูการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลนะฮะเป็น real time นะดูการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลเป็น real time นะกราฟเส้นจะคล้ายๆกับ control chart เนาะไอ้ X bar chart ที่เราใช้นะครับนะ ส่วนกราฟเรดาร์ครับอันนี้น่าสนใจมากนะกราฟเรดาร์นะครับ แสดงภาพรวมทั้งหมดของสิ่งที่เราศึกษาหรือสิ่งที่เราสนใจนะครับ กราฟเรดาร์นะครับคุณสังเกตมุมของมุมของ กราฟเรดาร์กราฟเรดาร์หรืออีกชื่อหนึ่งคือกราฟแมงมุมนะครับเนาะคล้ายๆแมงมุมเห็นไหม สมมตินะมี A มี B มี C มี D มี E มี F มี G นะครับอ่านะครับเห็นไหมมุมมุมของกราฟเรดาร์เนี่ยมันก็จะแทนอ่าจะแทนแล้วแทนสิ่งที่เราสนใจ สมมติ อาจารย์ให้ A A B C D E จนถึง G นะครับเป็นลายการผลิตเนาะลาย A ถึงลาย G นะครับเราอยากจะรู้การเปลี่ยนแปลงของอยากจะรู้จำนวนของเสีย หรืออยากจะรู้ยอดผลิตของ ทั้งลายตั้งแต่ลาย A จนถึงลาย G นะครับว่า ยอดผลิตของทั้งหมดนี้นะครับแต่ละลายเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนครับนะเราสามารถที่จะโชว์ให้มันอยู่ในรูปภาพภาพเดียวกันได้ โดยการใช้กราฟเรดาร์ก็ได้ครับนะซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับนะฮะ กราฟแท่งเหมือนกันเนาะแต่แท่งเนี่ยมันก็จะเห็นมันก็จะเป็น ความยาวนะครับแต่ถ้ากราฟเรดาร์มันก็จะเห็นเห็นเป็นความแตกต่างที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเนาะ นะครับอ่ะกราฟเรดาร์เนาะตรงนี้นะหรือกราฟแมงมุมนะครับ กำหนดหัวข้อที่วัดค่าได้แล้วแสดงค่าในแต่ละเรื่องจะช่วยให้มองภาพรวมนะจะช่วยให้เรามองภาพรวมนะครับ นะครับ ได้ชัดเจนและง่ายขึ้นนะครับ กราฟเรดาร์นะครับ ที่ <coughs> อาจารย์เจอบ่อยๆเนาะสมัยที่อาจารย์ทำงานโรงงานแล้วกันนะครับ เวลาลูกค้ามา audit นะครับโดยเฉพาะลูกค้ากลุ่มที่เป็นของพวกกลุ่มยุโรปนะกลุ่มอเมริกาครับพวกกลุ่มที่เป็นเอ่อจีพวก เอ่อเมื่อก่อนมีนะ ก <coughs> ลุ่มพวกกลุ่มยุโรปกลุ่มอเมริกานะครับพวกพวกนี้เวลามา audit นะครับ เขาก็จะมีเช็คมี audit checklist นะครับมาตรวจตรวจทุกแผนกเลย ตรวจ QC ตรวจ production นั่นนู่นนี่นะ แล้วก็ก็เอามาเอาข้อมูลมา summary และขึ้นมาเป็นกราฟเรดาร์ให้เห็นนะครับว่าสมมติ A A เป็นหน่วยงาน QC B เป็นผลิต C เป็นจัดซื้อ D เป็นเซลล์นะนะ แต่ละมุมของของกราฟเรดาร์ครับก็จะเป็น ชื่อของแต่ละแผนกนะครับ จะทำให้ให้เราเห็นว่าเนี่ยแต่ละแผนกนะผลการ audit นะฮะผลการ audit ของของรอบนี้เนาะ แต่ละแผนกครับนะครับ ได้ เอ็น ซี ได้ CAR กันเท่าไหร่จำนวนกี่จำนวนมากน้อยแค่ไหนอ่าจำนวนมากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะอย่าง A นะฮะสมมตินะ A เนี่ยนะเห็นไหมฮะ สีสีเขียวตรงเนี้ยมันขึ้นมาตรงจุดอ่าจุดของไอ้มุมกราฟเลยนั่นคือ A เกิดนะเกิด CAR สูงสุดประมาณนี้นะครับ นะดังนั้นกราฟเรดาร์ก็เป็นอีกหนึ่งกราฟที่ จะใช้ในการแสดงภาพรวมของข้อมูลทั้งหมดนะครับ ให้เราให้เราเห็นทั้งหมดเลยนะครับนะอันนี้อาจารย์แนะนำแล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับนะเดี๋ยวจะสอนวิธีการทำด้วยนะครับ นะครับกราฟแท่งกราฟเส้นเนาะกราฟเรดาร์ครับ กราฟวงกลมนะครับ กราฟวงกลมกับกราฟเข็มขัดก็จะคล้ายกันนะครับ แสดงสัดส่วนของสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ เหมือนกันเลยนะ แต่เราจะนิยมใช้กราฟวงกลมมากกว่าเนาะกราฟวงกลมเนี่ยแสดงสัดส่วนนะครับนะของข้อมูลที่เราทำการเก็บนะครับ ซึ่ง สัดส่วนส่วนใหญ่ที่เราจะแสดงคืออะไรฮะเราจะแสดงออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์เนาะสมมติอันนี้เป็นเท่าไหร่ดี อันนี้เป็นเอ่อ สมมตินะฮะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เหลือก็เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าแล้วนะอันนี้อาจจะสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ แสดงสัดส่วนของสิ่งที่แตกต่างกันครับ แสดงเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ แสดงเป็นเปอร์เซ็นต์แสดงเป็นร้อยละก็ได้นะครับ ซึ่งจะต้องรวมมาแล้วได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะ นะครับนะ เป็นภาพวงกลม แยกเป็นสัดส่วนตามปริมาณที่เกิดขึ้นในแต่ละเรื่องนะช่วยให้เข้าใจความสัมพันธ์ของสัดส่วนได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งกราฟวงกลมเราก็นิยมใช้นะครับนะ กราฟวงกลมนะครับ บางทีเราเบื่อกราฟแท่งเนาะเราเบื่อกราฟแท่งนะครับ เราก็มาเปลี่ยนเป็นกราฟวงกลมก็ได้นะครับนะกราฟแท่งมันจะเห็นสัดส่วนชัดเจนนะสูงสูงต่ำถูกไหมฮะกราฟแท่งเนี่ยมันจะเห็นสัดส่วนชัดเจนนะครับ สูงต่ำแค่ไหนเนาะ นะแต่วงกลมก็จะเห็นในเรื่องของ จำนวนในส่วนของ เปอร์เซ็นต์ต่างๆนะครับนะครับ เหมือนกันกราฟเข็มขัดเหมือนกันครับนะ <coughs> กราฟเข็มขัดนะครับ ก็จะคล้ายกราฟวงกลม หรือคล้ายกับกราฟแท่งแนวนอนนะเห็นไหมฮะคล้ายกับกราฟแท่งแนวนอนนะครับโดยแยกสัดส่วนเหมือนกันนะครับซึ่งในแต่ละส่วนนะฮะเราอาจจะให้คำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาก็ได้นะครับ นะกราฟเข็มขัดไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ นะคล้ายๆกับกราฟแท่งแนวนอนนะครับ แต่แยกเป็นสัดส่วนตามปริมาณที่เกิดขึ้นในแต่ละเรื่องนะนะครับ โอเคถ้ากราฟแท่งคืออะไร กราฟแท่งคือสูงต่ำใช่ไหมฮะสูงบ้างต่ำบ้างนั่นนี่เนาะ แต่ถ้ากราฟวงกลมก็ นะครับไอความสูงต่ำของกราฟแท่งนี้ก็เอามาเป็นความกว้างของ แต่ละเข็มเข็มขัดแต่ละช่วงนะครับประมาณนี้นะ นะดังนั้นนี่คือห้าชนิดของกราฟนะครับที่นะส่วนใหญ่ก็นิยมใช้นะครับนะถ้าเราจะขมวดนะครับว่า กราฟประเภทไหนนะครับที่นิยมใช้กันสูงสุดนะก็จะมีหนึ่งกราฟแท่งอันนี้บ่อยมากเจอบ่อยนะ หนึ่งนะกราฟแท่งนะครับ สอง กราฟวงกลมหรือกราฟพายนะครับเนี่ยสองตัวเนี้ยนะที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับนะส่วนกราฟเส้นกราฟเรดาร์แล้วก็กราฟเข็มขัดนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับอาจารย์แนะนำกราฟเรดาร์เนาะกราฟเรดาร์ครับส่วนกราฟเส้นก็เอาไปใช้จับในเรื่องของ ไอการตรวจงานนะฮะการ control parameter ของเครื่องจักรก็ได้นะครับ นะ ส่วนกราฟเรดาร์นี่อาจารย์แนะนำเลยนะครับเอาไปใช้ดูนะครับนะค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะครับ โอเคทีนี้ พวกกราฟเหล่านี้ครับเราสามารถที่จะสร้างจากไหนนะฮะ กราฟนะครับสร้างสร้างได้โดยการใช้โปรแกรม Excel นะครับนะ Excel มันเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ให้สำหรับเราทำการคำนวณคำนวณอยู่แล้วนะครับนะ วิธีการใช้นะวิธีการทำกราฟนะครับสำหรับโปรแกรม Excel นะครับ มาดูกันนะครับ <coughs> โอเคทีนี้นะครับ ในส่วนของ หน้าตา tool Excel ด้านบนนะครับก็อาจจะมีความแตกต่างกันในแต่ละเวอร์ชันนะครับนะของอาจารย์ถ้าตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นเวอร์ชัน น่าจะเป็น สองพันสิบ นะครับ นะก็ ของเรา Excel ของเราอาจจะเป็นเวอร์ชันอื่นนะที่ไม่ใช่เวอร์ชันเดียวกับอาจารย์ก็ได้ครับแต่ว่ามันก็จะมีแท็บด้านบนคล้ายๆกันเนาะมี Home มี Insert มี Page Layout นั่นนู่นนี่นะครับนะโอเคทีนี้ วิธีการทำนะครับนะเบื้องต้นคุณก็ต้องเปิดแล้วเปิดในส่วนของ Excel ขึ้นมาก่อนเนาะ นะเปิด Excel ขึ้นมาก่อนนะครับ นะเปิด Excel ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ อ่า คลิกในในคลิก แท็บ Insert นะครับ นะ Insert ภาษาไทยว่าอะไรนะฮะตัวนี้ อ่าถ้าท่านใดใช้เมนูไทยครับมันก็ใช้คำว่าแทรกแทรกนะครับ นะแต่อาจารย์แนะนำนะฮะ โปรแกรมในส่วนของ Microsoft Office นะครับพวกไอ้ Windows Word อ่าพวก Word Excel อะไรต่างๆเนาะใช้เป็นภาษาอังกฤษดีกว่าครับนะบางทีภาษาไทยเรางงนะฮะอังกฤษเราจะคุ้นเคยกว่าหนึ่งนะคลิก Insert หรือแทรกนะครับนะซึ่งพอคลิกตัวนี้มานะฮะพอคลิกคำว่า Insert มานะครับ มันก็จะโผล่นะฮะโผล่รูปของ กราฟชนิดต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย คอลัมน์คือกราฟแท่งนะ กราฟแท่งลายคือกราฟเส้นนะครับนะครับพายคือกราฟวงกลมนะครับบาร์นะครับกราฟเข็มขัดเมื่อกี้คล้ายๆกันเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกฮะ เอ่อถ้าเป็นกราฟเรดาร์ครับคุณเข้าไปใน Other นะ Other chart นะครับตรงนี้นะเนี่ยกราฟเรดาร์จะอยู่ในนี้ครับนะมัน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 โชว์ออกมาไม่หมดนะครับ ดังนั้นถ้าคุณจะใช้กราฟเรดาร์คุณต้องใช้ตัว คลิกไปที่ Other chart นะครับเราก็จะมีกราฟเยอะแยะมากมายเลยครับเป็น สาม ดี ก็มี สอง ดี ก็มีนะครับนะ โอเคหลังจากนั้นนะครับนะหลังจากที่คลิก search เพื่อที่จะโชว์รูปแบบของกราฟแล้วนะฮะ นะคุณให้คุณพิมพ์ข้อมูลนะครับนะพิมพ์นะครับพิมพ์ข้อมูลนะครับที่ นะต้องการนะทำกราฟนะครับ นะข้อมูลของคุณนะครับนะจากตัวอย่างของอาจารย์เป็นนะครับเป็นในเรื่องของ งานจำนวนตำหนิของงานนะครับอ่ะคุณก็พิมพ์นะฮะพิมพ์ชนิดของ defect ใช่ไหมครับ อ่าที่เป็นชนิด defect เนาะแล้วก็จำนวนนะครับเข้าไปนะมีขีดข่วนมีครีบมีหลุมมีเม็ดมีสนิมมีหักงอนะฮะ นะแล้วก็ใส่จำนวนเข้าไปครับหนึ่งเซลล์ต่อหนึ่งข้อมูลเท่านั้นนะครับนะหนึ่งเซลล์นะครับหนึ่งเซลล์ต่อหนึ่งข้อมูลเท่านั้นนะครับ ห้ามพิมพ์เซลล์เดียวกันนะครับทั้งสองข้อมูลไม่ได้นะหนึ่งเซลล์ นะหนึ่งเซลล์ต่อหนึ่งข้อมูลนะครับโอเคหลังจากที่คุณพิมพ์ข้อมูลเสร็จแล้ว นะข้อที่สองให้คุณคลุมดำครับคลิกขวา ลากคลุมดำเลยนะครับนะคลุมดำข้อมูลนะเพื่อที่จะเอาไปทำกราฟนะครับหลังจากนั้นพอคลุมดำคลุมดำเสร็จแล้วขั้นตอนที่สามครับ คุณก็เลือกเลยครับว่าคุณจะให้ข้อมูลตรงนี้นะครับข้อมูลทั้งหมดเนี้ยนะครับมันมาโชว์นะครับอยู่ในกราฟประเภทไหนนะครับนะกราฟแท่งกราฟพายนะกราฟเส้นนะครับทีนี้ในส่วนของ นะฮะ กราฟแต่ละประเภทครับมันก็มีให้เลือกอีกครับอย่างกราฟคอลัมน์ครับก็จะมี สอง ดี มี สาม ดี ใช่ไหมมี cylinder ครับเห็นไหมมีให้เลือกมีลูกเล่นให้เราเลือกอีกครับคุณจะเป็น สอง ดี นะนะธรรมดาก็ได้หรือจะเป็นสามมิติ สาม ดี คือสามมิติใช่ไหมครับเห็น top front side หรือจะเป็น cylinder ครับ เป็นทรงกระบอกก็ได้นะครับนะให้เขาเลือกเอาเนาะให้เราให้คุณเลือกครับว่าเอาจะเอาแบบไหนจะเอารูปเล่นรูปเล่นสวยงามแบบไหนครับคลิกข้อที่สามคลิกคอลัมน์เสร็จปุ๊บนะครับคุณจะเลือกเป็นกราฟแท่งเนาะข้อที่สี่ครับคุณก็คลิกเลือกนะครับว่าจะเอารูปแบบไหนครับ สอง ดี สาม ดี หรือ cylinder เสร็จแล้วนะครับพอคลิกเลือกเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ อ่านะครับพอคลิกเลือกเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ นะ รูปแบบของกราฟที่เราเลือกนะครับที่ขออาจารย์เลือกอะไรเลือกเป็นรูปแบบของ cylinder นะครับ นะรูปแบบที่เราคลิกเลือกปุ๊บนะครับมันก็จะโผล่ออกมาเป็นรูปแบบของกราฟที่เราได้ครับนี่ฮะ เป็น กราฟแท่ง นะครับ กราฟแท่งนะครับเนาะอ่านะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ถ้าคุณดูตรงนี้นะฮะ อ่าด้านล่างเนี่ยด้านล่างเนาะ ด้านล่างนะครับ มันก็จะเป็นอะไรฮะเป็นในส่วนของ นะครับ defect ของเรานะครับ ประเภทของ defect เนาะ นะส่วนนะฮะ แท่งตรงนี้ก็เป็นจำนวนครับ อันนี้เป็นสี่ใช่ไหมฮะสี่เนาะ อันนี้ เอ่อครีบครับสิบแปด หลุมสิบนะครับ เม็ดสิบสี่ นะครับเห็นไหมมันก็จะมันก็จะตรงกันนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ทีนี้ถ้าคุณอยากจะปรับนะฮะถ้าคุณอยากจะปรับนะสมมุตินะว่า คุณอยากจะปรับในส่วนของความถี่นะตรงนี้นะคุณบอกว่าไม่เอา ไม่เอาอ่าช่วงความถี่ ช่วงละห้านะคุณอาจจะบอกว่าต้องการช่วงละหนึ่งครับเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปเลยนะครับคุณก็สามารถที่จะคลิกขวานะครับตรงเส้นนี้เลยฮะนะคลิกขวาตรงนะเส้นขอบนี้ตรงเส้นอ่าตรงเส้นแกนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เลือกเลยครับว่านะคุณจะให้ความถี่เท่าไหร่นะครับนะมันมีลูกเล่นเยอะนะครับมีลูกเล่นเยอะมาก นะครับนะเปลี่ยนสีก็ได้นะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับเนาะเปลี่ยนสีก็ได้ นั่นนู่นนี่นะครับนะก็ลองใช้ดูนะครับนะเบื้องต้นนะครับในส่วนของกราฟนะฮะก็ควรที่จะให้ลูกน้องเราทำเป็นด้วยนะก็สอนเขา Excel ง่ายๆเนี่ยนะอาอาจจะไม่ต้องมีลูกเล่นเยอะมากครับขอให้เขารู้นะครับว่าวิธีการทำทำยังไงเนาะให้ได้เป็นกราฟออกมาก่อนนะหลังจากนั้นก็พอสอนพื้นฐานเสร็จแล้วนะครับคุณก็มาสอนวิธีการนะสอนวิธีการปรับนะครับในส่วนของแกนต่างๆให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ อ่ะโอเคครับทีนี้ ทุกท่านตอนนี้นะครับอาจารย์เชื่อว่าเออเนาะตอนตอนนี้ทุกท่านเนี่ยเราใช้ เอ่อเรียนแบบซูมมันอยู่แล้วเนาะนะครับดังนั้น ลองไปเปิด Excel นะครับเนาะลองเปิด Excel แล้วลองหัดไปจิ้มทำกราฟนะครับสักรายการหนึ่งนะครับ นะเอาอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นกราฟแท่งกราฟวงกลมนะกราฟพายนะหรือเข้ามาที่ Other ตรงนี้เนาะดูประเภทของกราฟครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นะ เราลองเข้าไปดูนะครับให้เป็นเข้าเข้าไปอาจจะทำกราฟออกมาก็ได้หรือเข้าไปดูข้อมูลเบื้องต้นก็ได้นะครับ อาจารย์ให้เวลา สิบนาทีเนาะให้เราเข้าไปลองเล่นทำกราฟนะครับเนาะโดยคุณอาจจะนะฮะสมมติตัวอย่างในเรื่องของ งานที่เราจะทำกราฟออกมานะพิมพ์เข้าไปก็ได้ก็ได้ครับนะพิมพ์เข้าไปก็ได้อะไรก็ได้เป็น A B C D ก็ได้ครับแล้วก็จำนวนตัวเลขเข้าไปนะหนึ่งหนึ่งเซลล์ต่อหนึ่งข้อมูลนะครับหนึ่งเซลล์ต่อหนึ่งข้อมูลเนาะแล้วลองเอาไปปรับดูครับนะหรือลองเอาไปทำกราฟเรดาร์ดูครับ นะลองทำกราฟเรดาร์ดูนะครับนะคุณจะเห็นถึงความสวยงามของกราฟเรดาร์นะครับ อ่ะสิบนาทีนะครับทดลองทำกราฟนะครับท่านใดจะแคปหน้าจอมาให้อาจารย์ดูก็ได้นะครับเอาที่เราสะดวกเนาะอ่ะลุยเลยครับสิบนาทีครับผม